เอาละเด้อจักที่สั่งอะไรอีกแล้ว เสาปูนเรียงระดึบเลยน่ะ กำลังช่วยกันขุดใหญ่เลยนะขมีขมันเลยเนาะ มีเสาจักกี่ต้นนี่น่ะ โอ้ดูนับดูแล้วโอ้คงจะประมาณเก้าต้นละเด้อจ้านี่ เอาละเด้อเลิกงามยามดีจ้า ยกเสาลงหลุมเด้อจ้านี่ บ่แม่นยกบ้านดอก จักจะเป็นยกอะไรดูเนี่ย จะเป็นกระท่อมหรือว่าจะเป็น อะไรดูนี่จ้ะแต่ก็ดูว่ามันกว้างขวางซะเหลือเกินเนาะ เก้าต้นนี่เนาะ มันก็จะพอเป็นบ้านหลังน้อยๆได้ละเด้นี่นะ เอาลองมาทายกันดูพอแกว่าเขาจะทำอะไรกันนี่จ้ะ ได้อันนี้ได้เลิกลงเสากลางแล้วเด้อจ้ะ <laughs> ถ้ายกบ้านเขาก็จะ ตั้งเสาเอกตรงกลางเนาะ อันนี้เสา กลางคือวางเป็นที่สุดท้ายเขานะจ้ะเพื่อนๆเอ้ย <laughs> โอ้ยฉันก็เดาบ่ออกเหมือนกันเนาะอันนี้ก็มองดูไปเนาะ รอดูกันไปนะจ๊ะรอดูกันไปจ้ะกว้างยังไม่พอยังสูงอีกนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆ แป๊วเป็นอะไรอีกแล้วเว้ยนี่เนาะ นี่ก็เอาเหล็กไปเร็วเนาะใส่เหล็กข้างบนนะอ้อมข้างอ้อมเอวเลยเนาะตอนนี้เขากำลังทำอะไรเนี่ยไปดูใกล้ๆก่อน โอ้ นี่เออนี่จะเป็นลวดเนาะลวด กำลังขึงลวดว่างั้นอันนี้มันจะเป็นลวดขาวเด้อจ้าลวดอันนี้มันไม่เป็นสนิมหรอก เออ ก็น่าจะเป็นขึงตะข่ายเนาะขึงลวดตะข่ายละจ้ะเออ จะเป็นอะไรต่อไปอีกเนาะนี่นะ จ้ากำลังมัดเลยจ้ะกำลังมัดเนาะ กำลังมัดอย่างขมีขมันเลยจ้ะเนาะเพื่อนๆโอ้ยเมื่อกี้ฉันไปแอบถามเขาแล้วบอกเขาบอกว่าจะทำร้านพักว่างั้น ไม่ร้านพักอะไรใหญ่โตมโหฬารปานนี้เนาะ สงสัยจะเป็นร้านพักถาวรละมั้งจ้ะมีลงทุนมากๆเลยนะนี่เนาะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ลองคิดดูว่าต้นเสาต้นหนึ่งก็เท่าไรหรอก อุ้ยเล็ก เส้นหนึ่งก็เท่าไรหรอกมีลวด คดหนึ่งละก็เท่าไรหรอก โอ้ พักอะไรมันจะได้ขึ้น ลานอันนี้เนาะเนาะมันจะคุ้มค่ากันไหมเนาะโอ้ยดูดู จ้ะแต่ว่าก็ทำไปเนาะ คือก็ทำก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายหรอกจ้าก็ความสุขเนาะความสุขของคนอยากทำว่างั้นเถอะเนาะดูว่าตะเงาะทำจนค่ำเลยเดี๋ยวนี้น่ะ ใกล้จะมืดแล้ว แม่จะเอาให้แล้วแล้วล่ะวะนี่น่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นขึง เอ่ออีกด้านนึงเนาะจ้ะมันก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะจ๊ะเนาะ ดูด้านบนนู่นน่ะเพื่อนๆดูด้านบนนู่นเขาก็จะขึงลวดเนาะเป็นตาสี่เหลี่ยมแบบนั้นนะจ๊ะ โอ้ยก็ทำเอากินคำปุ๊บเลยเนาะจ้าขยันเป็นปานนั่นแหละเนาะนี่ จ้ะ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเด้อจ้ะเนาะใกล้จะเสร็จแล้วจ้ะเหลืออีกไม่กี่แถวเนาะ ก็จะทำแล้วเนาะโอ้ยก็ ที่นี่ก็จะลุ้นกันเนาะว่าจะเป็นผักอะไรจะขึ้นร้านอันนี้เนาะจ้ะ ขอบคุณเด้อจ้า ขอบคุณที่อุตส่าห์ชมจนจบเนาะจ้ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า